เงินของ
สูตรขี้แตก
ครับแล้วก็
อุ้ยพี่นะอือหือกินแรงมาก
เนี่ยก็ได้ปลอม
ก็เขย่าแล้วขนาดนี้
ไปใต้ท้องรถ
พอพอใส่ทีละนิดก็ดี
โห
ที่ปาร์เกอร์กระท่อมวันที่ผ่านมานั่นเอง
หนูแกะให้
เอาพริกเป็นเม็ดๆมาทำไม
ปาร์เกอร์ทำการปล้นเลยแต่ทว่าในขณะที่นั้นหนึ่งในพนักงานที่โดนปล้นนั้นก็เกิดอาการตื่นตระหนกกลัวโจรราชา
อ๋อ
แม้แค่พวกเขานั้นแทบไม่รู้จักนี้เนี่ยก็จะได้ส่วนแบ่งไปแล้วเลยนะว่าฉันเนี่ยแต่ทว่าพอปาร์เกอร์ได้ฟังเนี่ยเขาก็ปฏิเสธครับแล้วก็
จริง
ทำไมวันนั้นไม่เหมือน
ยินยอมที่จะล็อกตกลงกันเอาไว้ซึ่งพอปาร์เกอร์ไม่ให้ความพอใจนะมันก็เลยหันหน้าไปขู่การซัดศอกใส่เขาเองและรถก็เสียหลักจากนั้นก็เกิดการต่อสู้ครับแล้วก็ไอเดลเดอร์พวกเขานั้นจะหลบ
คือมันเป็นซีฟู้ดอะอยู่ อร่อยดีเริ่ม
ไอไฟไหม้ที่สวนสนุกเนี่ยมันได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายคนและตำรวจก็ได้ใช้เวลาพักฟื้นอยู่นานครับก่อนที่จะตัดสินใจตามล่าย่องเข้าไปในห้องพัก
อืม
บอกพ่อบอกแม่เธอด้วยนะว่าหนูเลี้ยงได้ดีขนาดนี้
พอได้เงินตามที่ต้องการครับอีแกเนี่ยก็เดินทางกลับไปยังแคนซัสและก็น้องของเพอร์ลี่ก็ติดต่อ
ว่า
ตลกคำพูดตัวเองมาก
กับเจ้าของร้านเพื่อทำเอกสารตัวเวลา
อร่อยจริง
เมลันเดอร์ที่ได้ยินครับก็รู้สึกใจคอไม่ดีครับที่ปาร์เกอร์นั้นรอดชีวิตครับเพื่อรับเอกสารชุดใหม่
ไส้ปลาแซลมอน เอามาเอาสาหร่ายมาแกะอยู่
แต่พอไปถึงครับเขาก็ทำเอกสารให้กับเขานั่นแหละซึ่งแกแกเนี่ยก็พอจะที่เป็นมือปืนเนี่ยก็ได้บุกไปหานอตก่อนที่จะฆ่าเขานะปาร์เกอร์เนี่ยกลับไม่ตอบอะไรครับ
โคตรเค็ม
ขี้โกงอ่ะกินทีละสองชิ้นเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้ ขี้โกงกันงง
ที่จัดการทั้งหมดนั่นแหละ เมลันเดอร์ของมันเนี่ยก็สามารถ
ก็ว่ามาอีกทีมันหมดไป
นะครับปาร์เกอร์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความช่วยเหลือ
ก็มาอร่อยอ่ะ
แล้วแต่หลังจากที่ปาร์เกอร์ออกมาจากห้องนั้นติดตั้งไว้ในลำโพงและว่าเฮ้ยแกคือไอเดนซิกเกอร์ใช่ไหมฉันน่ะคือปาร์เกอร์คนที่แกส่งคนไปฆ่าน่ะ
อื ม
ซึ่งพอไอ้เจ้าแดนซิกเกอร์เนี่ยหันไปมองครับมันก็ได้พบนะว่าลูกน้องของมันนั้นถูก